なら間に合ってろ。
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ผม Arm'Beyond วันนี้อยู่เกม Epic seven วันนี้ผมจะมา Review ตัวละครที่พิเศษมากๆหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวละครที่อยู่กับเกม Epic seven เนี่ยตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลย นั่นก็คือพี่คราวน้ำนั่นเองครับ พี่คราวน้ำเนี่ยเก่งทั้ง PVE และ PVP เราไปดู skill ของพี่คราวน้ำกันเลย Let's go สำหรับพี่คราวน้ำเนี่ยเป็นสายอัศวินนะครับ5ดาวธาตุน้ำแข็ง เรามาดู skill ulti ของเขากันเลย บอกว่า ulti เนี่ยบอกว่าอัญเชิญซิกฟรีดอัญเชิญซิกฟรีดเนี่ยมาเพื่อโจมตีศัตรูทำให้ damage เป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตที่เสียไปของผู้ใช้ skill และเจาะทะลวงพลังป้องกัน นอกจากนี้ยังมอบ barrier ให้แก่ผู้ใช้ skill นาน2 turn โดยพลังของ barrier จะเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill การโจมตีนี้จะไม่ทำให้เกิด critical เอาสรุปง่ายๆว่า พี่คราวเนี่ยโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็โจมตีทะลุ พลังป้องกันของศัตรูแล้วก็จะโจมตีแรงเนี่ยตามเลือดที่เสียไปของตัวเองนะครับ สมมุติพี่คราวเนี่ยมีเลือดเนี่ย25,000แล้วพี่คราวเนี่ยเสียเลือดไป24,000อย่างงี้พี่คราวก็จะวิ่งไปเจาะทะลุพลังป้องกันของศัตรูเลยก็คือโดน damage ใส่ศัตรูเป้าเดียว 24,000เต็มๆครับ damage ที่ทำได้แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะไม่ติด critical แล้วก็เมื่ออัพเต็มเนี่ยบอกว่าได้รับดวงจิตบวก2แล้วก็ลด cooldown จาก6 turn เหลือ5 turn นะครับเมื่อกด Soul Burn เนี่ยจะมอบ turn เพิ่มเติม1 turn ให้กับพี่คราวครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยเข้าปะทะบอกว่าใช้โล่กระแทกศัตรูลดความพร้อมรบ 50%ลดความพร้อมรบนี่ก็คือลดดันเกจของศัตรูขึ้นไป 50%นั่นเองนะครับเพื่อนๆก่อนจะเพิ่มพลังป้องกันทั้งหมดให้กับทั้งทีม ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน buff พลังป้องกันเนี่ยบอกว่าพลังป้องกัน 60%ให้ทั้งทีมนะครับเพื่อนๆทำ damage เป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill ก็คือทำ damage ตามพลังชีวิตของพี่คราวเองนั่นแหละครับเพื่อนๆส่วน skill แรกเนี่ยพายุดาบเนี่ยว่าโจมตีศัตรูด้วยพายุดาบ โดยมีโอกาส 75%ที่จะยั่วยุนาน1 turn ทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill ก็คือทำ damage ตามพลังชีวิตของพี่คราวเองนั่นแหละครับ แล้วก็เรามาดูที่แผนของพี่คราวเนี่ยแผนของพี่คราวเมื่อ มีแผนให้กับอัพให้กับเพื่อนๆเนี่ยเมื่อถึง SS เลยเนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆ 10.8%แล้วก็แผนให้กับตัวเองเนี่ยเป็นแผนพลังชีวิตเพิ่มให้กับตัวเองถึง 18%แผนเนี่ยได้มาจากการที่ได้พี่คราวซ้ำนะครับแล้วเราก็จะเอาให้พี่คราวตัวแรกเราเนี่ยกินเข้าไป ก็จะอัพแผนได้หรือว่า imprint นั่นเองครับเพื่อนๆส่วน stat ของพี่คราวเนี่ยแน่นอนว่าดูจาก skill ของเขาแล้วเนี่ยก็ควรเน้นไปที่พลังโจมเอ้ยไม่ใช่พลังโจมตีพลังชีวิตกับพลังป้องกัน แล้วก็มี speed นะครับ speed เนี่ยประมาณสัก200 ขึ้น เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยถ้าเราเน้นแต่พลังโจมตีเนี่ยหรือว่าพลังป้องกันเนี่ยพี่คราวเนี่ยจะไม่ได้เข้า turn สักทีครับพี่คราวก็จะโดนเป็นกระสอบทรายแล้วก็โดนกระทืบตายก่อนนะครับส่วนของที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นเซตของเน้นไปที่เซตเลือด กับเซตของพลังป้องกันนั่นเอง speed 4แล้วก็เกราะ2นะครับทำให้พี่คราวเนี่ยมีเกราะในการยืนใน arena ได้นานขึ้น เพื่อจะให้พี่คราวตายเร็วครับ นี่คือของที่ผมใส่นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ artifact กัน artifact ของพี่ Krau เนี่ยที่เหมาะกับพี่ Krau มากๆหนึ่งอันเนี่ยก็คือ โล่ออเลียสเนี่ยบอกว่าอะไรเพิ่มพลังป้องกันพันธมิตรทั้งหมด 10% และ damage 18% จาก damage พันธมิตรที่ได้รับเอฟเฟกจาก artifact เดียวกันจะไม่ซ้อนทับกัน เมื่อมี artifact แชร์ damage มากกว่า 1 ชุดจะทำงานเฉพาะเอฟเฟกที่มีประสิทธิผลมากที่สุด ก็คือเป็น artifact แชร์ damage เมื่อเพื่อนของเราเนี่ยโดนตีพี่ Krau ก็จะรับ damage ไปถึง 18%แต่อันนี้ยังไม่เต็มนะครับ artifact นี้ยังไม่เต็ม ถ้าเต็มเนี่ยรับ damage เนี่ยก็จะมากกว่านี้ทำให้ทีมเราถึกมากขึ้นในเวลาแบบเพื่อนเราโดนตีพี่ Krau ก็จะรับ damage ไปด้วยพี่ Krau เลือดลดเยอะๆพี่ Krau ก็จะได้ขี่ม้าใส่ศัตรูครับเพื่อนๆส่วนใครบอกว่าออเลียสเนี่ยเป็น artifact 4ดาวครับใครบอกว่าพี่ผมไม่มีออเลียสครับผมเปิดไม่ได้ออเลียสเลย ผมก็จะมาแนะนำอีก artifact หนึ่งครับ artifact หนึ่งที่เหมาะกับพี่ Krau มากๆเลยเป็น artifact 5ดาวนะครับบอกว่า การบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบอกว่าเมื่อตายมีโอกาส 70%สำหรับเลเวลแรกนะครับ 70%ที่จะฟื้นคืนชีพด้วยพลังชีวิต 25%และได้รับ barrier 1 turn พลังชีวิต barrier จะเพิ่มขึ้น เป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้ skill จะทำงานได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือ artifact นี้เนี่ยเมื่อพี่ Krau ตายเนี่ยพี่ Krau จะฟื้นคืนชีพมาอีกรอบหนึ่งแล้วมาพร้อมกับเลือด 25%ถ้าพี่ Krau เร็วเนี่ยก็จะทำให้พี่ Krau เนี่ยขี่ม้าใส่ศัตรูได้เลยครับเพื่อนๆแบบไว้กันเวลาแบบเผื่อกลัวแบบ turn ฝั่งตรงข้ามเร็วมากแล้วมาดัน turn เราแบบเราไม่ได้เข้า turn เลยอย่างนี้ก็ใช้ artifact ใบนี้ก็ได้เมื่อพี่ Krau ตายเนี่ยพี่ Krau ก็จะเด้งชีวิตกลับมาอีกรอบนึงแล้วพี่ Krau ก็จะได้ขี่ม้าใส่เลยครับเพื่อนๆ ไปเราไปดูพี่ Krau PVP Arena แบบเดือดๆกันเลยครับทีมที่ผมจะเอาไปเจอเนี่ยก็จะเป็นทีมชุบนะครับ ทีมผมที่จะใช้เนี่ยไม่ใช่ทีมนี้นะครับ <laughs> เป็นทีมนี้ ไอ้และเป็นทีมนี้ครับเพื่อนๆจะเป็นแครอทแล้วก็มีแองเจแสง มีแครอทไฟมี เจแลนดี้ จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> แล้วก็พี่ Krau ไปดูกันเลย let's go ผมจะน่าได้เปิดก่อนเนี่ย ผมได้เปิดก่อนเรียบร้อย ผมก็จะยิงไปเลย
救いが欲しいとならば
ทำให้เขาแบบใช้ skill ไม่ได้นะครับ ตัวที่เราต้องระวังที่สุดเนี่ยก็คือตัวนี้เลย
ポルティアヌ。
เจเอรูเอลแสงเนี่ย เป็นตัวละครที่ชุบเก่งมากๆ
私の
เราก็ยิงไฟไปเลย
検証実験してみましょう。あなたのデータはすべて分析済みです。
แล้วเราก็เอาพี่ Krau ชนไปเลยครับเพื่อน ก็จะ buff เกราะให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับ เขาก็จะติด debuff ไฟใส่เขาเอง เรียบร้อยโดนตี เขาจะติดไฟด้วยนะครับ แล้วเราก็ตีไปไม่ให้เขาติดไซเรนแต่เขาไม่ติดเรียบร้อย
審判。私に任せておけ。
เราก็ยิงตัวนี้ไปเลย เจเลมตายไปซะ
後悔しますよ。
เราก็จุดระเบิดใส่ลูเอลไปเลยครับเพื่อนๆ นี่จุดระเบิดไปเลย แล้วก็ยั่วยุลูเอลมาให้ตีเราไม่ให้ใช้ skill แต่ว่ายั่วยุไม่สำเร็จนะครับ เรียบร้อยตายไป2แล้ว แล้วก็ตีลูเอลไปไม่ให้ใช้ skill นี่
ポリティアのために
เราก็นวดลูเอลไปครับเพื่อน
お任せください。
ๆ นี่ตีไปอีกหนึ่งดอก
答え合わせの時間ですね。
แล้วก็ตีลูเอลไปเลยหนึ่งดอก ป๊อกนี่เรียบร้อย เขาน่าจะใช้ skill ใส่เราแล้วครับ เนี่ยเพราะว่าแหละ
地獄への扉を開く時だ。
เรียบร้อย ชุบลูเอลมาด้วยให้ลูเอลก็ชุบต่อ ชิบหาย นี่แหละความน่ากลัวของลูเอลเป็นอย่างนี้นะครับ ชุบใครมาชุบแลนดี้มาด้วย
投降したまえ。
ชิบหายแล้ว
悪いようにはしない。とっておきを見せてやる。勝利、敬意を表する気になったか。
ผมรีบฆ่าลูเอลแล้วกัน อยู่นานไม่ดีครับลูเอล
今までの成果をお見 せしますよ。
กด Soul Burn ไปแล้วก็ยิงไปหนึ่งที
状況を見る限り、私が勝つ可能性は高いですね。答え合わせの時間です。
เพิ่มเติมแล้วก็ยิงลูเอลไปเลย ป๊อกหนึ่งที่น่าจะตายเรียบร้อย
出動だ。
แล้วก็ยิงแลนดี้ไป
なんだと。
นี่ แลนดี้น่าจะโดนไฟเผาตายอะไร
これでどうだ。
ตานี้ ผมจะเอาพี่ข่าวผมชนเลย พี่ข่าวผมเลือดลดไปเยอะแล้ว
なんだ。
เรียบร้อยตาย
召喚権限で命令する。
แลนดี้ยิงมาก็ไม่ระคายเคืองครับ เพราะว่า
最大出力で攻撃せよ。なんだと。この
มีพี่ข่าวอยู่ นะเรียบร้อย easy ตายไปซะ
お願いします。援護する。
ปังยายิงซ้ำด้วย
どうだ、普段で頼もしいだろ。
เอาละครับสำหรับทีมแรกผ่านไปแล้วเรามาดูทีมที่2กันเลยครับเพื่อนๆ let's go
仕方ありませんね。
พุ่งมาใส่ก่อนด้วย เรียบร้อย ไม่เป็นไรเรามี immune อยู่ครับ เดี๋ยวให้เราเอา เดี๋ยวให้แองเจแสงล้างให้ นี่สวนหน้าหนึ่งที นี่แองเจแสงล้างนะครับ วิ่งมาหนึ่งทีก็กัน damage ไปหนึ่งที
花が散りますね。
สวนหน้าหนึ่งที <laughs> สวนหน้าหนึ่งที skill ไม่ได้ด้วย งั้นก็ใส่นี่แล้วเจอกัน เอา ไป แล้วก็แทงมันไปเลย แบบเบิ่มๆน่ะ โอ้ยหลบได้ด้วย อะไรวะเนี่ย โดนสวนกลับมาคืน น้องเลมเราไม่โดดไม่อะไรเลย โดดในน้องเลม เออ น้องเลมโดดแล้ว ทุบมัน ทุบมัน นี่ ทุบมัน เราก็เก็บตัวนี้ไปก่อนเลย น่ารำคาญ เอาพี่ข่าวขี่ม้าไปเลยครับเพื่อน น้องเลมเราก็ติดอันนี้เรียบร้อย เราก็ใช้ skill ใส่เขาเลย ไม่เขาใช้ skill ครับ
ならば差し上げましょう。
ติดใบไป แล้วก็นวดพี่ Krau ไป ติดใบไปพี่ Krau แล้วก็แทงธรรมดาไป ใส่ตัวนี้เลย เดี๋ยวรอพี่ Krau ติดได้ buff ก่อนนะครับ โอ้ยจะตาย
レムの出番ですね。
แล้วก็แทงมันไปเลย
危険です。下がっていてください。
ตีไปแล้วก็ดูเลือดกลับมาได้นะครับ น้องเลม เกิดมาใหม่ไม่ได้พอกอะไร น่าจะรับได้เหรอครับ damage ไม่มีก่อแตกด้วย น้องเลมสวนกลับด้วย นี่พี่ Krau สวนกลับ พี่ Krau ผมก็จะไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยพี่ Krau ผม
相手に不足はありません。
แต่น้องเลมแล้วก็ฟาดไปเลยหนึ่งที ไม่ติดก่อแตกด้วย ติดก่อแตกสวย ก็ไวโอเลตเนี่ยตีธรรมดาไปเลยครับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ตีธรรมดาไปหนึ่งที พุ่งชนมาหนึ่งทีครับ เนี่ยเราก็โต้กลับตีไปหนึ่งทีน้องเลม เรากินแอปเปิลไปเลยแล้วเราก็ไปแทงน่าจะตายแล้วครับเพื่อน เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ใส่ artifact นี้มาด้วย artifact เกิดใหม่ เลือด18,000รัวๆเลย เป็นไร ไวโอเลตแทงได้ ไวหลบเก่งนะ แล้วก็สวนกลับคืนแทงได้นะ
天才であるこの俺に負けるはずなんてない。
เอาละครับเพื่อนๆสำหรับการ Review วิ Krau น้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆใน PVP แล้วก็ PVE เนี่ยสำหรับ PVE เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ ลงได้แต่ว่าไม่เก่งมากแต่ PVE เนี่ยเป็นตัวติด meta แล้วก็เป็นตัวกันบ้านที่ดีมากๆครับเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการ Review ตัวละครอะไร หรือว่าเป็นเกมอะไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เนี่ยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า